ดีชาวราศีมีนทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมีนตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีมีนจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดูความรักของชาวราศีมีนดีกว่าว่าในเดือนตุลา อี พี หลังเนี่ยจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกนะเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Nine of Pentacles หรือว่าไพ่เก้าเหรียญ เป็นภาพของคนคนหนึ่งที่เหมือนกับยืนรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ทั้งๆที่รอบๆตัวเขาเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงินเนี่ย หรือว่าชีวิตของเขาโดยรวมเนี่ยมันกับ มันสามารถมีความสุขได้มากกว่านี้สามารถมีหนทางไปต่อได้สามารถมีเรื่องราวต่างๆนานาที่ดีมากมายเลยแหละเพราะฉะนั้นไพ่เก้าเหรียญใบนี้บอกชาวราศีมีนท่านว่าคุณเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีหลายอย่างที่เพียบพร้อมอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสุขหน้าตานิสัยนะครับผมหน้าตามีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการที่เหมือนกับ อะไรเขาเรียกว่านิสัยในเรื่องของการที่ดูแล take care หรือพร้อมจะเป็นคู่กับใครสักคนนึงที่เหมือนกับมีเงินมีอาชีพมีหน้าที่การงานมีโปรไฟล์ที่เหมือนกับค่อนข้างจะเพียบพร้อมในหลายการที่จะใส่ใจหรือคบกับใครนั่นเองแต่ไพ่เก้าเหรียญที่นี่คือเหมือนกับผู้หญิงคนนึงที่ต่อให้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เพียบพร้อมก็จริงแต่เหมือนกับว่าเขารู้นะว่าเขามีหนทางจะไปเช่นกันแต่เขาเหมือนกับรู้ว่าเขาตราบใดถ้าเกิดยังรักแล้วก็ยังรอแล้วก็ยังคิดถึงใครสักคนหนึ่งอยู่เนี่ยเขาเลือกที่จะไม่ไปไหนเพราะฉะนั้นไพ่เก้าเหรียญจะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขายืนเนี่ยแล้วเหมือนกับรอคอยใครสักคนหนึ่งอยู่ทั้งที่เบื้องหลังเขาเนี่ยมีเส้นทางมีดินแดนมากมายให้เขาเดินทางให้เขาออกค้นหาให้เขาเดินทางไปพบเจอความสุขแล้วรอบตัวเขาเนี่ยก็เหมือนกับมีไพ่เหรียญมากมายเลยสิ่งที่มีค่ามากมายเลยเพราะฉะนั้นไพ่เก้าเหรียญที่เนี้ยมาบอกชาวราศีมีนท่านว่าคุณเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีหลายๆอย่างที่มันดีอ่ะไม่น่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวพ่อแม่หรือว่าเหมือนกับเพื่อนๆหรือว่าเรื่องของโปรไฟล์นะครับไม่ว่าคุณจะอาจจะ มีเงินมีงานอย่างน้อยเนี่ยต่อให้มีอุปสรรคไงก็ตามเราสามารถผ่านมันไปได้อะแต่ไพ่เก้าเหรียญที่นี่คือเหมือนกับเรื่องของความรักเนี่ยชาวราศีมีนหลายท่านค่อนข้างจะสงสัยว่าทำไมนะเรื่องของความรักทำไมเราเหมือนกับไม่สามารถผ่านไปได้สักทีนึงเวลาจะเลิกรักใครสักคนหนึ่งหรือตัดใจใครสักคนหนึ่งเนี่ยทำไมมันยากจังทำไมมันเหมือนกับไม่ยอมให้ตัวเองเนี่ยไปจากเขาง่ายๆทำไมเหมือนกับไปฝังใจทำไมถึงยังไม่ลืมทำไมถึงยังรักอยู่ทำไมถึงยังรออยู่เพราะฉะนั้นไพ่เก้าเหรียญที่นี่คือเหมือนกับบอกชาวราศีมีนหลายท่านว่าตราบใดก็ตามถ้าเกิดคุณยังรักแล้วก็ยังรู้สึกกับใครสักคนหนึ่งอยู่เนี่ยคุณก็เลือกที่จะเหมือนกับยืนอยู่ตรงนี้แหละต่อให้มีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักใหม่ๆคนใหม่ๆเข้ามาก็ตามคุณก็จะเลือกที่เหมือนกับ รอจนกว่าเราจะรู้สึกว่ามันไม่ต้องการเขาแล้วรอจนเหมือนกับเราไม่รู้สึกอะไรกับเขาแล้วนั่นเองเพราะไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า Queen ถือไม้เท้าหรือว่า Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้านะครับผู้หญิงคนนี้เหมือนกับเขาใส่ชุดสีแดงเห็นไหมครับแล้วเขาเหมือนกับเขาไม่เชื่อฟังใครทั้งนั้นนะเขาเชื่อในความรู้สึกเขาเชื่อในความรักของกันและกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ Queen ถือไม้เท้าใบนี้บอกชาวราศีมีนเนี่ยท่านว่าคุณเชื่อในความรักของคุณกับคนรักของคุณที่เขาจากคุณไปหรือว่ามีปัญหากันไปหรือว่าไม่ได้พบเจอกันเนี่ยคุณเชื่อว่า ตราบใดถ้าเกิดเราสองคนเนี่ยหัวใจของคุณยังรักเขาอยู่หัวใจของคุณยังต้องการเขาอยู่แล้วความคิดความรู้สึกของคุณเนี่ยรู้สึกว่าเขาต้องกลับมาหาคุณหรือว่าคุณยังเลือกคนคนนี้อยู่เนี่ยคุณก็เชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเองว่าโอเคฉันจะรักเธอนะฉันจะรอเธอต่อไปจนกว่าฉันจะไม่รู้สึกอะไร เพราะฉะนั้นไพ่ Queen of Wands ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดสั่งใจให้เลิกรักใครได้เนี่ยเราทำไปแล้ว ถ้าเกิดเราสั่งหัวใจของเราเนี่ยให้เลิกรักเขาได้ ให้ลืมเขาได้เนี่ยเราทำไปแล้ว ไม่ต้องมานั่งเจ็บ ไม่ต้องมานั่งทน ไม่ต้องมารออยู่แบบนี้ ไพ่ Queen ถือไม้เท้าใบนี้ว่าบางทีเรารู้สึกอยากจะไปนะ บางทีเรารู้สึกโกรธนะ บางทีเรารู้สึกเหมือนกับทั้งรักทั้งเกลียดไปด้วยนะ แต่หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่า The Justice นะครับไพ่ The Justice ใบนี้มันเป็นเรื่องของความถูกต้องความยุติธรรมความเชื่อการแต่งงานหรือว่าบุพเพสันนิวาสเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ The Justice ใบนี้บอกชาวราศีมีนท่านว่าคุณเองก็เหมือนกับเชื่อมั่นในความรักของคุณสิ่งดีๆต่างๆที่คุณเคยทำด้วยกันความถูกต้องการแต่งงานจารีตประเพณีหรือบุพเพสันนิวาสหรือว่ากงกรรมกงเกวียนหรือคู่รักที่เหมือนกับเคยรู้จักกันในอดีตชาติแหละนะครับคุณเชื่อมั่นแบบนี้ว่าคนนี้คือคู่ของเราคุณเชื่อมั่นว่าเขาคือคนของเรานะครับเพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามไพ่ Queen of Wands ใบนี้บอกว่าต่อให้คุณเนี่ยมีคนมาบอกคุณว่าโอเคคุณมีหลายอย่างที่ดีนะคุณสามารถเริ่มต้นใหม่ความรักได้นะแต่มันไม่สำคัญหรอกเพราะไพ่ Queen ถือไม้เท้าบอกว่าคุณเชื่อมั่นในความรู้สึกของคุณเองคุณเชื่อมั่นในหัวใจของคุณเองถ้าตราบใดหัวใจของเรายังรักใครสักคนนึงอยู่ยังต้องการและยังเลือกที่จะรอใครสักคนหนึ่งอยู่เนี่ยต่อให้มีคนบอกว่าคุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เนี่ยคุณก็จะไม่เริ่มเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าไพ่ The Justice มันคือความถูกต้องความยุติธรรมความเชื่อนะครับคุณเชื่อในความถูกต้องว่าเรารักใครสักคนหนึ่งไปเนี่ย หรือว่าเรายังรู้สึกรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับการที่ว่าเราจะทำจนกว่าเราจะเลือกที่จะรักคนคนนั้นเนี่ยจนกว่าเราจะหมดรักจนเหมือนกับว่าเราจะหมดแรงนั่นแหละบางทีเราก็เหมือนกับรู้สึกว่าทั้งเกลียดทั้งแค้นเขานะแต่บางทีเราก็ แต่บางทีเราก็รู้สึกเหมือนกับไพ่ The Justice นะครับมันเหมือนกับความรู้สึกที่เหมือนกับโอเคเราไม่เจอเขาก็จริงแต่ถ้าเกิดชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ยมันเหมือนกับความเจ็บปวดความเสียใจเนี่ยมันยังมีความรักอยู่ในหัวใจของเราด้วยน้ำตาที่เราเสียใจน้ำตาที่เราสูญเสียไปเนี่ยเหมือนกับมันยังหลงเหลือความรู้สึกว่ารักอยู่ถ้าไม่รักคงไม่เจ็บถ้าไม่รักคงไม่รู้สึกเสียใจถ้าไม่รักคงไม่คงไม่รู้สึกเหมือนกับโกรธหรือแค้นหรือว่ารู้สึกเจ็บใจแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นไพ่ The Justice ใบนี้คือความรู้สึกของชาวราศีมีนท่านที่คุณเชื่อว่าคนที่เป็นคู่กันแล้วเนี่ยคนที่รักกันแล้วเนี่ยสักวันใดวันหนึ่งเนี่ยต้องกลับมารักกันอีกนะครับแต่คุณเชื่อได้ว่าในความรักที่คุณไพ่ขึ้นมาว่าคุณถือไม้เท้ากับไพ่เก้าเหรียญไพ่สามใบนี้คือทั้งหมดทั้งมวลที่ชาวราศีมีนเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำลงไปไงคุณอาจจะมีการที่โอเคดูแลใส่ใจเขาคิดว่าคุณต้องชนะแน่นอนชนะหัวใจเขาอย่างแน่นอนเรื่องของอะไรไพ่เก้าเหรียญการที่คุณทำให้เขามีความสุขคุณเป็นผู้หญิงที่เหมือนกับใครๆเห็นแล้วก็อยากจะเข้ามาทำความรู้จักอยากจะเข้ามาอยู่ด้วยเพราะหลายๆอย่างในรอบตัวคุณเนี่ยมีสิ่งดีๆนะครับคุณก็เลยเหมือนกับเลือกที่ทำสิ่งดีๆให้เนี่ยให้กับคนที่คุณรักกับคนที่คุณต้องการคนที่คุณเลือกมันก็เลยเหมือนกับคุณเชื่อมั่นว่าคนคนนี้แหละคือคู่ของคุณคนคนนี้แหละคือคนที่คิดว่าคุณทำสิ่งที่ถูกต้องกับเขามาตลอดทำสิ่งที่ดีงามกับเขามาตลอดคุณเชื่อมั่นในความรักของคุณนั่นแหละเพราะฉะนั้นไพ่ The Justice ใบนี้บอกว่าคุณยังเชื่อมั่นในความรักของกันและกันอยู่คุณยังเชื่อมั่นในกันและกันอยู่ว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมจะกลับมาทำสิ่งที่ถูกต้องจะเลือกสิ่งที่ถูกต้องให้แก่กันและกันไม่ว่าจะเคยผิดพลาดไม่ว่าเคยทำสิ่งที่เหมือนกับไพ่ Death เข้ามานะครับไม่ว่ามันจะเคยทำร้ายกันหรือว่าจบกันไปหรือว่าตายจากกันไปหรือว่าเคยทำสิ่งที่ผิดพลาดยังไงก็ตามถ้าคนคนนี้เขาเหมือนกับไพ่ Death อ่ะคือยอมเปลี่ยนแปลงยอมจบปัญหายอมกลับมาเป็นคนที่เหมือนกับเป็นคนใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยคุณก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขานั่นเองแต่ไพ่ไปต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่ห้าถ้วยนะกับไพ่ The Hermit อันนี้ผมขอตอบเลยถ้าเกิดเลิกกันเกินหนึ่งปีแล้วเนี่ยไพ่ The Hermit บอกว่าชาวราศีมีนท่านก็คงเหมือนกับไพ่เก้าเหรียญเข้ามา บอกเลยว่าคุณอาจจะตัดสินใจแล้วว่าเราหมดรักเขาไปแล้วเพราะฉะนั้นไพ่ The Hermit เขาบอกว่ามันเหมือนกับการที่เราเฝ้ารออะไรบางสิ่งบางอย่างอะ ที่นานแสนนานนานจนเหมือนกับเราเลิกรู้สึกแล้วจริงๆเพราะฉะนั้น The Hermit เลยมาบอกชาวราศีมีนเนี่ยท่านว่าคุณอยากจะบอกคนที่คุณรักอยากจะเตือนเขาว่าตราบใดก็ตามถ้าเกิดฉันยังรักเธออยู่เนี่ยเธอกลับมาได้นะแต่ตราบใดก็ตามถ้าเกิดมันผ่านหนึ่งปีไปแล้วเนี่ยนะครับเลิกกันเป็นหนึ่งปีแล้วเนี่ยขึ้นไปแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่ามันคงหมดแล้วที่รักเธอมันหมดแล้วที่เราจะกลับไปทางเดิมอีกเราให้เสียงสายลมเนี่ยมันพัดผ่านเราไปปล่อยให้เวลามันผ่านเราไปนานแสนนานแล้วจนบางทีความเจ็บปวดความเสียใจสิ่งที่เรารักคุณเนี่ยเหมือนกับถ้าไม่รักเนี่ยคงไม่รอหรอกถ้าไม่รักคงไม่เจ็บหรอกแต่ไพ่ใบนี้ว่ารักมากๆเจ็บมากๆเนี่ยมันก็หมดรักได้นะมันเหลือแต่ความเจ็บปวดมันเหลือแต่ความเสียใจเพราะฉะนั้นไพ่ The Hermit กับ The Queen of Wands ใบนี้บอกว่าอยากจะบอกคนรักของชาวราศีมีนในท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ว่า คุณจำไว้นะชาวราศีมีนเวลารักคุณเนี่ยเขารักคุณมากแต่เวลาเขาเลิกรักคุณเนี่ยก็คือเหมือนกับไม่มีแล้วไม่หลงเหลืออะไรแล้วอีกต่อไปแล้วหมดแล้วที่จะรักเธอต่อไปหมดแล้วไม่เหลือสักเหตุผลแล้วที่จะต้องทนหรือต้องรอหรือต้องรักเธออีกต่อไปนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ The Justice เข้ามากับไพ่เก้าเหรียญคือบอกชาวราศีมีนเนี่ยท่านว่าเหมือนคุณอยากจะให้เขาเห็นหัวใจของคุณเนี่ยเพราะว่าจะเห็นภาพของตาชั่งเห็นไหมครับว่าคุณอยากจะให้เขาเห็นน้ำหนักหัวใจของคุณอยากให้เขาเขาเห็นหัวใจของคุณว่าหัวใจของคุณเนี่ยมีน้ำหนักแค่ไหนมีเท่าไหนเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ได้บอกชาวราศีมีนว่าคุณอยากจะบอกคนรักว่าใจเรามีแค่นี้นะครับผมจะให้เจ็บแค่ไหนถ้าเกิดเจ็บมากๆเนี่ยก็คงทนไม่ไหวเหมือนกันไพ่ The Justice เลยบอกว่ากลับมาในตอนที่ยังรักกันกลับมาในตอนที่เหมือนกับยังรู้สึกอยู่กลับมาในตอนที่เหมือนกับจะมีอะไรสิ่งหลายอย่างที่มันเชื่อมโยงความสัมพันธ์กันอยู่นะครับสำหรับชาวราศีมีนที่เหมือนกับไพ่ห้าถ้วยกลับมาแล้วยังเป็นความรู้สึกว่าเขาทำอย่างเงี้ยกี่ครั้งแล้วกี่ครั้งที่ต้องทนกี่ครั้งที่ต้องเจ็บกี่ครั้งที่ต้องเสียใจกี่ครั้งที่ต้องมีน้ำตาทำไมชาวราศีมีนถึงต้องร้องไห้กับเรื่องเดิมๆทำไมเราถึงฟังเพลงเดิมๆแล้วร้องไห้ทำไมหลายครั้งที่เราเปิดเพลงอกหักหรือว่าเปิดเพลงไปเพลงนึงแล้วรู้สึกเหมือนกับมีใครบางคนเนี่ยอยู่ในเพลงนั้นเราซ่อนใครสักคนหนึ่งไว้ในเพลงนั้นแล้วมันทำร้ายจิตใจทำให้รู้สึกเจ็บปวดกับเพลงนั้นนะเศร้ากับเพลงเพลงนั้นเนี่ยพอไพ่ห้าถ้วยเขาบอกว่าชาวราศีมีนเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนกับ กลับมากี่ครั้งเนี่ยก็เจ็บเหมือนเดิมนะครับผมทำสักกี่ครั้งไปเท่าไหร่ทำไปสักกี่ครั้งเนี่ยมันก็เหมือนกับมีแต่ปัญหาเดิมๆที่คุณไม่ยอมเปลี่ยนคุณไม่ยอมเปลี่ยนสักทีหนึ่งคุณไม่ยอมแก้ไขกลับมาก็ทำร้ายกันอีกกลับมาก็ทำให้เหมือนกับเจ็บปวดเสียใจอีกเพราะฉะนั้นไพ่ห้าถ้วยใบนี้บอกชาวราศีมีนเนี่ยท่านว่าถ้าเกิดคุณเจอความรักที่มันแย่ๆแบบนี้มาสักสามครั้งนะอย่างที่อยากบอกไปว่าครั้งแรกยังพอทนได้ครั้งที่สองยังพอให้แก้ไขแต่ถ้าครั้งที่สามเนี่ยมันไม่ใช่นิสัยแล้วมันเป็นเหมือนกับ นั่นแหละนะครับสันดานประมาณนั้นนะครับมันเป็นซึมซับไปแล้วนะครับผมกำพืชไปแล้วซึมซับเข้าไปเลือดเนื้อของเขาแล้วซึมซับเข้าไปในเหมือนกับเซลล์ส่วนหนึ่งของเขาแล้วเขาคงเลิกสิ่งนั้นไม่ได้คนที่เขาเคยทำร้ายคุณถ้าเกิดเขาเป็นไพ่ห้าถ้วยทำร้ายคุณเกินสามครั้งเมื่อไหร่เนี่ยอย่างที่บอกไพ่ถ้วยสามถ้วยเห็นไหมครับมันก้มลงไปข้างหน้าเนี่ยมันยังหลงเหลือข้างหลังอีกสองถ้วยที่ใหม่ๆแล้วคุณล่ะจะกลับไปเจ็บที่เดิมหรือเปล่าคุณจะกลับไปเจ็บปวดเสียใจจะกลับไปร้องไห้กับหนังสือเล่มเก่าหรือเปล่า ฉากเดิมๆเรื่องราวเดิมๆนะครับผมมันย้ำให้คุณต้องเจ็บเหมือนเดิมมันย้ำให้คุณต้องเจ็บปวดเสียใจกับเรื่องเดิมๆนะครับคุณเจ็บจนพอหรือยังคุณเจ็บพอหรือยังนะครับถามตัวเองดูดีๆเพราะฉะนั้นไพ่ห้าถ้วยใบนี้ผมบอกเลยว่าเนี้ยอยากจะบอกให้ชาวราศีมีนเนี่ยก้มหน้านะผมแล้วก็เหมือนกับลองมองความรู้สึกหรือว่านึกถึงที่มันผ่านมาดูว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเจ็บกี่ครั้งแล้วมันเสียใจกี่ครั้งแล้วกับเรื่องเดิมๆหรือเปล่าถ้ามันเกินสามครั้งเมื่อไหร่มันมีปัญหาสามครั้งที่มันเหมือนกับมันเป็นปัญหาที่หนักจนบางทีเนี่ยเรายากที่จะลืมมันหรือลบเลือนมันได้เนี่ยเราควรจะพอแล้วนะกับที่เราต้องเจ็บปวดแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ไปต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า หกถ้วยนะครับไพ่หกถ้วยใบนี้บอกชาวราศีมีนท่านว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยยังไงก็ตามมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณผมบอกเลยไพ่ The Justice กับไพ่หกถ้วยคนรักเก่าของชาวราศีมีนที่เลิกกันไปเพิ่งจบกันไปไม่เกินหนึ่งปีมีโอกาสกลับมานะแต่กลับมาที่นี้เหมือนกับไพ่หกถ้วย กลับมาแต่มันขึ้นอยู่ว่าคุณสองคนเนี่ยยังรักกันอยู่หรือเปล่าเพราะไพ่หกถ้วยเหมือนกับเด็กสองคนที่เหมือนกับตอนแรกๆที่เรารู้จักกันเนี่ยชาวราศีมีนเนี่ยท่านกับคนที่คุณรักคงเหมือนกับพยายามย้อนอดีตพยายามจะให้เหมือนกับกลับมาเหมือนกับหมื่นชาติภพวนเวียนต่อกันไม่ว่าจะชาตินี้ชาติไหนอยากให้กลับมาเหมือนกับทำความดีต่อกันให้ได้กลับมาเป็นคู่กันให้ได้กลับมาเชื่อมั่นในความรักแก่กันให้ได้กลับมาเป็นเหมือนกับวันแรกๆที่เรารักกันกลับมามีแค่กันและกันแค่สองคนแค่นั้นเองกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่านั่นเองเพราะฉันไพ่ไปเนี่ยว่าเธอจำได้หรือเปล่าเรื่องราวที่ผ่านมาเธอจำได้หรือเปล่าเรื่องราวครั้งนั้นตอนเด็กๆตอนแรกๆที่เราเคยรักกันตอนแรกที่เราเหมือนกับมีความสุขตอนที่เราที่เราเจอพบเจอกันรู้จักกันเนี่ยเธอกับฉันเนี่ยเคยรักกันมากแค่ไหนไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่คุณสองคนเนี่ยเคยรักเคยดูแลเคยห่วงใยเคยอยากเจอกันเคยคิดถึงกันมากแค่ไหนแล้ววันนี้คุณอยากจะเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่าคุณยังย้อนกลับมาอยู่หรือเปล่าเพราะสำหรับชาวราศีมีนเนี่ยคุณเชื่อมั่นในความรักเสมอคุณเชื่อมั่นในรักแท้เสมอเชื่อมั่นในความดีงามการแต่งงานการถูกต้องเสมอแต่ไพ่ The Hermit ในที่นี้กับไพ่ขึ้นมาว่าสิบถ้วยใบสุดท้ายนะครับมาบอกชาวราศีมีนว่าบทสรุปความรักของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตอนจบยังไงก็ตามคุณต้องพบเจอคนถ้าเกิดคุณถามว่าคุณโสดมานานแล้วเนี่ยหรือว่าถามว่าเราหลุดพ้นอกหักมาเสียใจมาเกินหนึ่งปีแล้วล่ะมันจะเป็นยังไงต่อไปบทสรุปความรักของชาวราศีมีนขึ้นมา The Hermit แล้วก็ไพ่สิบถ้วยนะครับมันหนีไม่พ้นการที่คุณจะมีคู่มีครอบครัวที่อบอุ่นเจอความรักที่ดีๆนั่นเองเพราะฉะนั้นอย่าเสียใจอย่าเจ็บปวดไพ่ Queen of Wands ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวรกรรมปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลาปล่อยให้เหมือนกับเป็นเรื่องของสิ่งที่มันจะเปิดเกิดเถอะเวรกรรมหรือว่าปล่อยให้มันเรื่องของแบบ แล้วแต่มันจะเกิดอะเราห้ามมันไม่ได้เงี้ยปล่อยวางมันไปปล่อยความรักนี้ไปหมุนเวียนถ้าเกิดแล้วรักกันหมุนเวียนชาติภพมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งหมุนเวียนชาติภพใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองแต่ถ้าเกิดไม่รักกันแล้วเนี่ยต่อให้เราแคร์ต่อให้เราต้องการแค่ไหนเนี่ยพยายามวิ่งไล่ตามเท่าไหร่เนี่ยก็ตามมันไม่ทันอยู่ดีเพราะฉะนั้นไพ่สิบถ้วยใบนี้บอกชาวราศีมีนท่านว่าทำไปเถอะทำในสิ่งที่คุณคิดทำในสิ่งที่คุณต้องการเชื่อมั่นไว้เถอะนะครับเชื่อจนกว่าเราจะเลิกเชื่อนะผมรอจนกว่าเราจะเลิกรอตราบใดถ้าเกิดรู้สึกว่าเลิกรอแล้วรอแล้วเขาไม่กลับมาแล้วเนี่ยไพ่สิบถ้วยหรือว่าการตัดสินใจว่าโอเคเราหมดรักเขาแล้วเนี่ยไพ่สิบถ้วยบอกชาวราศีมีนท่านว่าคุณไม่ต้องไปเจ็บหรอกว่าคุณโสด คุณต้องดีใจด้วยซ้ำว่าคุณโสดอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะพบเจอความรักที่มันดีๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยไพ่สิบถ้วยกับ The Hermit สำหรับคนที่แต่งงานกันไปหรือคนที่เหมือนกับมีการแต่งงานมีครอบครัวมีลูกด้วยกันเนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะกลับมาคืนดีกันอยู่ดีต่อให้เลิกกันเกินหนึ่งปีไปแล้วนะเพราะเหมือนกับไพ่สิบถ้วยเข้ามาบอกว่าคุณไงคุณอยู่ที่คุณแล้วว่าคุณตัดสินใจว่าคุณจะเอาหรือไม่เอา ความรักที่แท้จริงความรักที่ดีงามเนี่ยนะครับมันอยู่ที่คุณแล้วว่าไพ่ห้าถ้วย คุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับเราหรือเปล่า แต่ตำแหน่งที่เก้าเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่า Nine of Wands หรือว่าไพ่อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยมาบอกชาวราศีมีนท่านว่าคนรักของเก่าของคุณหรือคนรักของคุณที่จะเข้ามาหาคุณตอนนี้เนี่ยอาจจะพบเจอความรักที่โอเค มีปัญหาแล้วมันดีขึ้น แก้ไขปรับปรุงตัว หรือว่าพบเจอความรักที่ดีกว่าคนเดิม พบดีพบเจอความรักที่ดีกว่า พบเจอความรักที่มีความสุขกว่า หรือเข้าใจมากกว่า หรือไม่ต้องเจอกับปัญหาความรักที่มันแย่ๆอีกต่อไปแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นอัศวินถือไม้เท้าใบนี้บอกว่ามีคนพร้อมจะดูแลคุณ มีคนพร้อมที่จะรักคุณมากมาย นะครับ มีคนพร้อมที่จะเหมือนกับฟันฝ่าอุปสรรคกับคุณ มีคนพร้อมที่จะรอคุณได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับที่ว่าคุณเนี่ยจะให้โอกาสกับคนที่จะแก้ไข นะครับ ปรับปรุงตัวที่ไม่เกินสามครั้งหรือเปล่า ที่จะจะจะกลับมาแก้ไขจริงๆหรือเปล่า คุณจะให้โอกาสเขาครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าก็แล้วแต่คุณ แต่ไพ่อัศวินถือไม้เท้าไปเนี่ยว่าคุณต้องถามเขานะ ว่าเธอจะแก้ไขจริงๆใช่หรือเปล่า เธอจะพร้อมปรับปรุงตัวจริงๆใช่ไหม คงไม่ทำฉันเจ็บ ไม่ทำกับสิ่งที่เดิมๆที่ฉากเดิมๆหนังเรื่องเดิมๆมันย้ำให้คุณต้องเจ็บแบบเดิมอีกหรือเปล่านั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยนะครับผมไพ่ใบนี้ตำแหน่งที่ ตำแหน่งที่เจ็ดนะครับ ตำแหน่งที่เจ็ดเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่า Page of Wands หรือไพ่เด็กถือไม้เท้าเข้ามา ชาวราศีมีนเห็นภาพของเด็กคนหนึ่งที่เหมือนกับถือไม้เท้าแล้วเหมือนกับมองไปข้างหน้าเนี่ยนะครับมันเหมือนกับบอกเลยว่าชาวราศีมีนท่านถ้าเกิดใครก็ตามจบกับความรักตัดสินใจว่าจะ Death นะครับผม Death กับ The Hermit Queen of Wands เราไม่เอาแล้วเราแค่เลิกแคร์แล้วเลิกมันผ่านจุดที่ฉันต้องกลับไปเจ็บปวดแล้วมันผ่านจุดที่ฉันจะต้องกลับไปรักใครหรือว่าเจ็บปวดหรือว่า นะครับผมต้องไปทนกับความทุกข์ใจเนี่ยให้สายลมเป็นคอยปลอบใจให้น้ำตามันที่มันไหลออกมาเนี่ยมันกลายเป็นบอกว่ามันเป็นเพื่อนของเราไปแล้วอะชินชากับความรักแล้วเฉยชากับความรักครั้งนี้แล้วเนี่ย นะครับไพ่ Queen of Wands กับไพ่ห้าถ้วยอยากให้ชาวราศีมีนเนี่ยก้มหน้าอีกครั้งหนึ่งก็ถามตัวเองนะครับว่าเราชินชากับความรักครั้งนี้หรือยังเราเฉยชากับความรักครั้งนี้หรือยังเราหมดแรงหมดรักหรือว่ารู้สึกเฉยชารู้สึกเฉยๆกับความรักครั้งนี้แล้วหรือยังถ้าเกิดเรารู้สึกว่าไม่แคร์แล้วไม่ต้องการมันแล้วเฉยกับมันแล้วเนี่ยไม่ต้องรอให้เขากลับมาหรอกมันสำคัญที่ตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นเด็กถือไม้เท้าใบนี้บอกชาวราศีมีนท่านว่ามันจะพบเจอความสุขที่แท้จริงพบเจอสิ่งที่เราต้องการกลับมายิ้มกลับมามีความสุขอีกครั้งนึงนั่นเองด้วยตัวของคุณเองนั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นไพ่เด็กถือไม้เท้าใบนี้ว่าคุณเหมือนกับมองความรักว่าโอเคถ้ามันจะใช่ของเราเนี่ยมันก็ใช่แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่เราก็ปล่อยให้มันพัดผ่านเราไปปล่อยให้เหมือนกับเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ปล่อยให้เวรกรรมหรืออะไรสิ่งหลายอย่างที่มันผูกมัดกันไว้สิ่งดีต่างๆที่เราเคยทำเนี่ยมันเป็นเรื่องของสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั่นเองไม่สนใจแล้วว่าจะกลับหรือไม่กลับไม่สนใจแล้วว่าเรายังไงยังไงแต่เราเชื่อมั่นนะว่าสิ่งที่เราทำลงไปความรักต่างๆที่เราทำลงไปเนี่ยมันจะส่งผลดีต่อเราไม่วันนี้ไม่พรุ่งนี้ก็อนาคตที่เราได้พบเจอสิ่งใหม่ๆนั่นเองนะครับก็มาดูไพ่ออราเคิลแนะนำชาวราศีมีนดีกว่าเขียนว่า อาบาคาดาบานะครับผมไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับดวงดาว เห็นไหมครับเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนกับเขาอยู่สูงขึ้นน่ะแล้วเขาสามารถเหมือนกับชี้ดวงดาวมองเห็นแสงสว่างมองเห็นดวงดาวของเขาอะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมีนหลายท่านว่าผมอยากให้คุณเนี่ยลองนึกถึงความฝัน นึกถึงสิ่งที่คุณต้องการนึกถึงสิ่งที่คุณปรารถนา ความรักคุณต้องการคนแบบไหน คุณต้องการความฝันแบบไหน คุณอยากมีความรักแบบไหน และคุณลองคิดดูสิว่าไพ่ห้าถ้วย คนนี้ที่เขาคบกับคุณเนี่ยคนเก่าๆที่จะกลับมาคบกับคุณหรือกลับมาคืนดีกับคุณหรือว่าคุณจะเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันดีกว่าหรือเปล่า เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าคุณลองนึกนะ เลือกทางสองทางคือกลับไปดูทางเดิมที่อยู่บ้านหลังต่ำๆหรือกลับไปมองตามหาความฝัน กลับไปหาดวงดาวที่เราอยากจะเป็น กลับมาอยู่กับสิ่งที่มีค่ากลับมาอยู่กับตัวเอง ดูแลตัวเองให้สวยๆ มีเสน่ห์มีค่าอีกครั้งหนึ่งดีกว่าไหมนั่นเอง หาแฟนใหม่ที่ดีกว่าเดิมดีกว่าไหมนะครับโอเคครับ ก็ขอบคุณชาวราศีมีนทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับ และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สวัสดีครับ